ปัจจุบันศรรามหลังจากที่ก่อนหน้านี้กุ้งพลอยกนิษฐรินทร์หรือติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ได้ประกาศชัดเจนว่าจะขอจีบหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์อดีตสามี ออกสื่อพร้อมแฮชแท็กรักเดียวเรียกได้ว่าสร้างเสียงฮือฮาให้กับแฟนคลับเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ และก็เดินหน้าจีบไม่หยุดเลยค่ะสำหรับกุ้งพลอยกนิษฐรินทร์ที่ออกมาประกาศจีบอดีตสามีอีกครั้งอย่างหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ซึ่งตนก็บอกตั้งแต่หย่ากันมานั้นว่าตนไม่เคยมีใครเลย ไม่ได้คุยกับใครเพราะรักพี่หนุ่มคนเดียวมาตลอด ก็เลยอยากลองดูสักครั้งแต่ถ้าหากพี่หนุ่มมีคนคุยใหม่แล้วอะไรยังไงก็จะถอยเพราะไม่อยากผิด ล่าสุดกุ้งพลอยได้โพสต์คลิปที่พี่หนุ่มกับน้องวีจินั่งกินไอศครีมด้วยกัน ซึ่งไอศครีมชุดนั้นก็เป็นชุดที่กุ้งพลอยซื้อไปให้นั่นเองจ้า โดยเธอได้ระบุข้อความไว้ว่ามีหวังหรือเปล่าไม่รู้ แต่รู้ว่ามีใจให้แค่เธอ ตัวเราอยู่สุขุมวิทแต่หัวใจอยู่ที่ราม ขอสื่อรัก ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาเชียร์ส่งกำลังใจจำนวนมาก บางก็บอกว่าจีบติดแน่นอนดูทรงแล้วน่าจะจีบติด เป็นกำลังใจให้นะคะ ชัวร์อยู่แล้วล่ะค่ะคุณแม่ ยังไงก็ต้องรอคอยติดตามกันต่อไปนะคะ